มโน สัมโมทนี
น่ะ
ตั้งคีย์ก่อน
10 นิ้วมโน
เออได้นะได้นะได้นะ
สัมโมทนี
สัม
สัมโมทนี
สัมโม
สัมโมทนี
ทนี สัมโมทนี
เฮ้ย ได้ไหม
ตั้งแต่ต้นโลก
อ่ะตั้งแต่ ผมไม่ได้พูดนะแต่ทุกคนก็ฟังแต่ต้น ดังนั้นใครอยากฟังหมอลำร้องลิเกตั้งแต่ต้น อ่ะตอนนี้กล้อง เตรียมพร้อมเลย
ขอต้องลองก่อน
มาหันได้ดิ
ไม่
10 นิ้วมโน อะไรนะลูก
เฮ้ยพ่อ
10 นิ้วมโน
สัมโม
สัมโมทินี
เออ
ว่าพ่อโจไม่ได้นะน่ะ
พ่อนี่ไม่ธรรมดาเลยนะอ่ะหนูบ้างอ่ะต่อเนื่อง
10 นิ้วพนมมโน10 นิ้วมโน
สัมโม
สัมโมทนี
เอออ่ะปรบมือหน่อย
ขออนุญาตเด้อจ้า
ได้ครับ
ฝากสำเนียงโนเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาพรผู้ลำลอง มาวอนต่อ
เอาแค่นี้แหละลูก
เดี๋ยว นุ่น
เดี๋ยวเราบอกทีละคำฝากสำเนียง
เดี๋ยว
ฝากสำเนียงอะไรลูกฝากสำเนียงฝากสำเนียง
สำเนียงอะไรครับ
ฝากสำเนียงโนเสียงอ่อน
ฝากสำเนียงเสียงอ่อน
ฝาก
ได้ได้ได้อยู่นะเออฝากได้แล้วฝากได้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 
ฝาก สำ
ฝากสำเนียงฝากสำเนียง
เอาฝากครับ
ฝากสำเนียง
อันนี้ลูกคอกี่ชั้น
ฝากสำนี นี้
เฮ้ยได้
ได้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 
มันมีวิธีเขย่าลูกคออยู่ลูก
ยังไงพ่อยังไงเอาพ่อพ่อ
ฝากสำเนียงเนี่ยมันต้อง
ก็ไม่ยากนะอ่ะ
สำเนียง
อันนู้นต้องลุก
อ่ะลุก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 เอออ่ะลุกแบบพ่อแบบพ่ออันคือเนี้ย
ได้เหรอ
ทุกคนได้อันนี้เป็นเทคนิคนะ ซึ่งคุณพ่อเติบโตมากับการทำสำเนียงแบบนี้ระดับพ่อแนะนำถ้าลูกไม่ทำไม่ได้อ่ะนุ่นมา
มันต้องรับไหม
ฝากสำเนียง
ไม่
อ่ะให้คุณพ่อคุณพ่อยกอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ฝากสำเนียง
อ่ะมา
ฝากสำนี
เนี่ย
เฮ้ยได้
ได้เห็นไหมล่ะเออมันเขย่ามันไปไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เขย่าแล้วมา
เออพอเขย่าแล้วมาเลยเห็นไหมล่ะ
เขย่าแล้ว
ขออนุญาตเด้อจ้า
ได้ครับ
โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นว่าจักดอลลาร์กับพ่อได้มี
ปั๊บปั๊บ
การศึกษาน้องนี้ก็ตามต่อย ทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบิน มาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดร
ปั๊บ
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบอกผู้เอียงก็พากันเว้าไป
ปั๊บปั๊บ
หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่